จะเริ่มจากการนวดหน้าแข้งนะคะ
ตรงนี้ก็สวยนะ
เขาบอกว่าหน้าแข้งเนี่ยมันตึงใช่ไหมคะ
อ่านวดหน้า
ใส่ได้ปะ
เริ่มจากการนวดหน้าแข้ง
ใส่ ได้หมดเลยอ่ะ
อืม
จะลอง
วันนี้นะคะ น้องเอ๋จะมาเรียนวิชานวดจากพี่ยุพานะคะ
ดี
เดี๋ยว เดี๋ยวจะนวดให้พี่ยุพาดูด้วยนะคะ ว่าน้องเอ๋นวดเป็นยังไง
อ้าวแล้วโดนแย่งซีนอีกแล้ว
อ่ะทำไมอ่ะ
วันนั้นก็โดนป้าติ๋มแย่งซีน
ทำไมอ่ะ
เนี่ยคุยอะไรนะ
เดี๋ยวเราต้องโดนมือครูเอ๋
นะ
อยู่ถึงห้าทุ่มแหละ
มือนิ่มดีนะ
กะสวย
มือนิ่มดี
เงินนิ่มนะ
ใช่ กินเจเหรอคะ
กินเจค่ะกิน
โอ้ยสาธุนะคะ เป็นหมอนวดที่ดีมากเลย หมอนวดทานเจนี่ดีมาก
แต่นวดผ่านเจค่ะแล้วก็เรียนเรียนธรรมะ
เออ
เนี่ยดี
เรียนธรรมะด้วย โอ
เรียนป้ฏิบัติธรรม
โอ
เจ
้ อันนี้จะได้ลูกดีแน่นอนนะคะ ลูกต้องเป็นอภิชาติบุตรทุกคนนะคะ คือ
พี่เขียนรอข้างนอก
พ่อแม่เป็นต้นแบบของลูกนะ บางที อันนี้ครูต้องบอกก่อนว่าครูเห็นหลาย ๆ คนที่ลูกไม่น่ารักนะ ครูไม่อยากโทษเด็กนะคะ เพราะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เป็นต้นแบบที่ดีนะคะ เด็กก็ไม่รู้จะไปเอาแบบที่ไหนนะคะ เพราะเลือดของคุณมันอยู่ในเข้มข้นในสายเลือดลูกนะคะ <laughs> จริงไหมอ่ะถูกป่ะ
จริงค่ะ
เออ จะไปโทษเด็กยังไงล่ะคะ
แต่ก็มีบ้างแหละมันก็แล้วแต่
เออ อืม แล้วแต่ อันนี้ขูดเพื่ออะไร ขูดหลังเท้าเพื่ออะไร
นี่ตัวเองที่วันนี้
กระตุ้นเลือดลมให้มันที่ที่
อ๋อเลือดลมใช่ไหม
ที่มันแข็งแข็งอ่ะ
อ๋อ
ที่ที่แข็งแข็งนั่นคือว่าเลือดเรามันมันไม่มาเสมอ
ไม่เดินใช่ไหมอืม แหมเก่งนะเนี่ย
อ่า
ศิษย์เอกนะเนี่ย ศิษย์เอกนะเนี่ย
ทางด่วนฟรี
สอนหน่อยได้ป่ะ
นะ
ฟรีใช่ไหม
สอนหน่อยสอนหน่อยได้ป่ะ
ได้นวดฝ่าเท้าง่ายๆนะ
วันนั้นมาก็ฟรี
เออ
ง่ายที่สุด
เป็นไมเกรนนี่
วันนั้นที่เรามาก็ฟรี
เหรอ อ๋อนี่คือนวดไมเกรน
แล้วแล้วปรมาจารย์ตักมอคือกัวซา
คือฟรีป่ะ
เหรอ
เออ
ก็ซาได้
โอ้โห โคซาได้ด้วย
เพราะว่าต้นตำรับเขาพ่อแม่เขาอยู่บนเขาแล้วเขา
แล้ววันนี้วันไอ้นี่ไง อ่าสลากพัดไง
เนี่ย
กินยาไม่กินยาเขากินแต่กัวซา
เจ็บมากไม่กินยา
โอ้เหรอ
ถูก
แต่จะม
ยาเขาคือกัวซา
ี
อืม
กินไม่กินยาจริงๆไม่มีโรคเออโรคประจำตัวไม่มี
อืมอืม อืม เก่งนะ นี่ก็ไม่มีโรคประจำตัวแล้วเนี่ย หมอบอกว่าดีมากเลย ดูพุงก็ไม่มี
ครูก็สวย
เหรอ
นะ
งูเอางูเหลือมก่อนเลย เอางูเหลือมก่อน
เป็นน้ำขวัญเหรอ
ชุดงูเหลือมก่อนเลย
เหลือไฟ
โอ้โหจะได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ก็ลดน้ำหนัก
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
แล้วเขากลับยังไง
ต้องกินกาแฟตั้ง
น้ำหนักดีนะเนี่ยน้ำหนักดีนะเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งลัง
ได้การกระตุ้น
เออ
รถที่เขา
อันนี้กระตุ้นเลยคะ
ส่งคนไปสนามบินอ่ะ
อันนี้กระตุ้นอะไร
กระตุ้นเอ่อ สะท้อนจุดไง
สะท้อนจุด
ตรงนั้นจุดอะไร
จุดจุด
สะท้อนไปไหน สะท้อนไปไหน
อืม
สะท้อนจุดผัดเท้าให้มันซาขึ้นหัว
อ๋อ ให้ขึ้นหัว
เออผ่อนคลาย
อืมอ๋อ ผ่อนคลายขึ้นหัว อันนี้คือรักษาไมเกรนเหรอคะ
แม่เอา
ก็ได้ได้ทุกอย่าง
ไม่
อ๋อ ได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
มามา
อ่า เดี๋ยวโป๊มาทางครูก่อน <laughs> มาทางครูก่อน <laughs> เดี๋ยวโป๊
เออเนี่ยสวยอ่ะ
อ๋อนวด
เฮ้ยใส่ได้
นวดฝ่าเท้าสะท้อนจุด
ใส่ได้
อ่าสะท้อนจุดอะดี
นะคะ อืมอันนี้คือถ้าเกิดใครนะคะที่เอ่ออยากจะนวดให้กับคนในครอบครัวนะคะก็เน้นนวดที่เท้าอย่างเดียวก็ได้เพราะมันสะท้อนทุกจุดเนาะ
สะท้อนทุกจุด
สะท้อนทุกจุดนะคะ อืมนวดฝ่า
ดีไหมคะเนี่ยได้ล้นล้นครูล้นนวดอะดีไหม
ดี ดี ดีค่ะดีค่ะเก่งมากค่ะ นะคะ
เหลือง
นี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งความรู้นะถ้าเกิดใคร
อืม
ใส่เสื้อหรือลาย
ดูคลิปนี้แล้วเอาไปใช้นะคะก็ขอให้พี่ยุพาได้บุญกุศลนะคะ
สวยดีอ่ะ
สาธุสาธุ
เอาไปรักษาครอบครัวจะได้ไม่ต้องกินยานะอันตรายนะคะกินยามากไตพังนะคะ
ได้อยู่ ยัง ต้องให้พี่กินหน่อย
เจอก่อนที่เราจะกินยาเราก็ลองรักษาตัวเองด้วยการนวดผ่อนคลายนะคะเออแล้วก็เทคนิคของครูง่ายๆคืออย่าไปเครียดมากนะคะ
อืมได้ผ่อนคลาย
เออถ้ามันเครียดอะมันก็จะตึงทุกอย่างเนาะ
ใช่
เออต้องผ่อน
ใส่สบายสบาย
เครียด
คลายนะคะปล่อยวางนะคะวางได้เร็วนะคะความทุกข์ก็จะหายไปจากเราเร็วค่ะบ๊ายบายค่ะ